พอคุณได้ c 1คุณก็แทนลงไปในสมการที่ 2 คุณก็ได้ c 2 คุณก็
อาจารย์สอนอะไรวะ
ได้ 14 ส่วน 3 root 3 ไปเท่าเอง
ดิฟ integrate ไม่เข้าใจเว้ย
ทันทีที่คุณได้ c 1 c 2 คุณก็แทนกลับไปในความ
ช่างมันแล้วกันไปเรียนดู Baby Shark ดีกว่า
ได้หมดเลยนะครับจบ ได้คำตอบแล้วครับ ดังนั้น c 1
สวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้คนไข้เป็นอะไรมาครับ
ผมรู้สึกแน่นหน้าอกครับแล้วก็แขนขาอ่อนแรงบางทีก็ยกแขนไม่ขึ้นครับ
อ๋อเหรอ โอ้จริงด้วยนะหมอขอดูหัวใจนิดนึงนะครับ ผมเข้าหมอขอโทษครับ นอกจากนี้มีอะไรอีกไหมครับ
ผมรู้สึกจับแล้วมันเป็นก้อนๆตรงเนี้ยครับ
เป็นก้อน โอ้เป็นก้อนจริงนะครับงั้นเดี๋ยวหมอให้นอนโรงพยาบาลดีกว่า นะครับผมพยาบาลผมฝากด้วยครับขอบคุณมากครับ
เชิญทางนี้ค่ะ
สวัสดีครับคนไข้ วันนี้เป็นไงบ้างครับ
ผมว่าเนื้องอกมันใหญ่ขึ้นหรือเปล่าครับหมอ
หมอก็ว่ามันใหญ่ขึ้นนะเดี๋ยวขออนุญาตดูนิดนึง โอ้พระเจ้าขออนุญาตเคาะนะครับ โอ้ my god หมอว่ามันใหญ่ขึ้นจริงอะ แล้วยังรู้สึกเจ็บหน้าอกเจ็บหัวใจอยู่ไหมครับ
มีบ้างครับ
หมอขออนุญาตตรวจนะ โอเค เดี๋ยวหมอจะให้นอนโรงพยาบาลเพิ่มอีกสักหน่อยนึงนะครับนะ ฮัลโหลครับอาจารย์ อาจารย์อยู่ห้องไหมครับ เดี๋ยวผมไปหานะครับ มีเรื่องแล้ว เดี๋ยวครับอาจารย์ อาจารย์ผมมีเคสอยากให้ช่วยหน่อยครับผมมีคนไข้เข้ามาแล้วเขาเหมือนจะเป็นโรคเกี่ยวกับหัวใจด้วยแล้วเขาก็มีเนื้องอกด้วยครับอันนี้ชาร์ตครับ เนื้องอกเขาโตไม่หยุดเลยอาจารย์ผมอยากรู้ว่าแบบว่ามันจะโตไปได้เยอะอีกแค่ไหนอะ
คิดว่าไง อ่ะ
ครับ
คุณเรียนสมการกอมเปิร์ตตอนปีหนึ่งไปแล้วนี่
โอ้ผมจำไม่ได้อาจารย์
มาดู สมการนี้เป็น Gompertz Growth Model โดยที่ n เป็นจำนวนเซลล์เนื้องอก a และ b เป็นค่าคงที่ จากนั้นเราจะ differentiate g เทียบ n แล้วนำไปเท่ากับ 0 จะได้ค่าวิกฤต นำค่าวิกฤตไปแทนในสมการ แล้วเราจะได้ค่า maximum growth rate ของเนื้องอกออกมา
ส่วนของผมนะ ผมดูจากอาการแล้วน่าจะเป็นโรคหลอดเลือดแข็งตัว โรคเนี้ยสามารถอธิบายได้ด้วย ODE ของอาจารย์ยงวิมลพอดี ผมมี paper อ่ะ ลองอธิบายหน่อยดิ
โอ้ยอาจารย์ ODE อะไรผมลืมไปแล้ว
อะไรนะ
ลืมแล้วครับเรียนแต่ปีหนึ่ง
ลืมไปแล้วเหรอ จบหมอมาได้ไงอ่ะ ถ้าผมเป็นคนไข้ผมต้องรู้สึกไง ลองกลับไปเรียนปีหนึ่งใหม่ดูไหม จะได้ฉลาดขึ้น
ศึกษามาเพิ่มก็ดีนะ
ครับอาจารย์ขอบคุณครับครับ
เกิดอะไรขึ้นวะ ทำไมมายืนคนเดียวตรงเนี้ย
มึงเข้าใจแคลคูลัสเปล่าวะ
เข้าใจดิวะ มีอะไรเปล่า
คือกูโดนอาจารย์ด่ามาเพราะไม่เข้าใจแคลคูลัสว่ะ กูทำไงดีวะ
มันจะไปยากอะไรวะ มึงก็เรียนนี่ดิ SCMA104 ของอาจารย์ตั๊กอ่ะ เขามีเป็น playlist เลยนะเว้ย
เฮ้ย จริงเหรอวะเพื่อน ไม่ได้กูไปเรียนก่อนนะเว้ย หวานเจี๊ยบ อ้าวคนไข้ครับ คนไข้น่าจะหายดีแล้วนะครับผมเดี๋ยวหมอให้กลับบ้านแล้วนะครับ
ขอบคุณมากนะครับหมอ ถ้าไม่ได้หมอผมคงจะแย่แล้วจริงๆ
โอ้ไม่เป็นไรเลยครับผมมันเป็นหน้าที่ของหมออยู่แล้วนะครับ
我们不一样，每个人都有不同的境遇。我们在这里，在这里等你。我们不一样，虽然会经历不同的事情，我们都希望来生还能相遇。